สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูการขุดเหมืองนะ หลังจากที่ตัวเกมได้อัพแพทช์กลาสเฮมเข้ามาเนี่ย ซึ่งหลายๆคนเนี่ยบอกว่ามันได้แร่น้อยลงนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมจะพาไปขุดเหมืองเลเวลหนึ่งนะ โดยที่ใช้ stamina แบบเต็มเปี่ยมเลย สี่พัน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใน สี่พัน stamina เนี่ยเราได้แร่อะไรจำนวนเท่าไหร่บ้างนะครับ ก่อนอื่นเรามาเช็คความเรียบร้อยก่อนนะ อย่างแรกคือเราจะต้องมี stamina เต็ม สี่พัน โอเคถูกต้อง อย่างสองคือเราจะต้องไม่มีแร่อยู่เลยนะครับในกระเป๋า เพื่อความชัวร์ตรวจเช็คก่อน โอเค ไม่มีแร่ที่ได้จากการขุดนะ โอเค จะได้เช็คง่ายๆหน่อย โอเค ที่ขุดพร้อม เกือบเกือบสิบอัน มีเจ็ดอันกว่าๆ ไป เริ่มขุดเลย โอเคครับ หลังจากที่เราไปขุดเหมืองมาทั้ง สี่พัน stamina นะ ก็ได้แร่มาประมาณที่เห็นในหน้าจอด้านขวาเนี่ยนะ เดี๋ยวเรามาไล่กันดูเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าไอ้ตัวนี้นะ ตัวหินอัปเกรดเลเวลหนึ่งตัวเนี้ย จริงๆอ่ะมันได้มา เก้าร้อยสิบหก ก้อนนะ แต่เมื่อกี้ก่อนที่ผมจะมาเก็บเวลอ่ะ ผมไปทำ quest pass มาก่อน แล้วมันให้อัปเกรดของหนึ่งครั้ง ผมก็เลยอัพใส่ของกะโหลกกะลาไปครั้งหนึ่ง มันก็เลยหายไปสองก้อนนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาไล่ดูตั้งแต่อันแรกกันเลยนะ ได้ Raft Orichalcum เลเวลหนึ่ง สี่สิบสอง ก้อน Raft Elunium เลเวลหนึ่ง สี่สิบสี่ ก้อน Bladium เลเวลหนึ่ง สี่สิบเอ็ด ก้อน Coal Ore เลเวลหนึ่ง เก้าสิบเก้า ก้อน หินอัปเกรด Metal เลเวลหนึ่ง เก้าร้อยสิบหก ก้อนนะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายคือ Muspellium เลเวลหนึ่ง เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ก้อน ก็อย่างตารางที่ผมขึ้นให้ดูนะครับ เดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้เนี่ยผมจะเก็บ stamina ใหม่อีก สี่พัน แล้วจะไปขุดเหมืองเลเวลสอง แล้วเดี๋ยวเอาตัวเลขมาให้ดูอีกครั้งนะครับ ซึ่งผมจะทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเลยจนถึงเลเวลเจ็ด เลเวลแปด นะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าเมื่อเทียบกับตัวไกด์ที่เราเคยมีกันในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันได้น้อยลงเยอะขนาดไหนนะครับสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปยังไง ผมฝากติดตามผลงานไปด้วยนะ อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิป เพราะว่าไปเน้นไลฟ์ซะมากกว่า โอเค ไปแล้วผมเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย